การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มีใครรู้จริงปะ รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน บนเส้นทางแห่งหวัง พวกเรากำลังจะไปหนใด ตัวเราเองก็ไม่รู้ รู้แค่เพียงล้มแล้วลุกยืนใหม่ แต่ไม่หวังกำลังใจ กันและกันบนถนนสายดนตรี ที่อยู่กันมาสามสิบปี คนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเดินต่อไปหากยังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เห็นไหมนั่นฝูงนกโผบินจากดวงลังตอน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบิ๊กทองภูมิสิริพิพัฒน์นะครับวันนี้นะฮะมาเจอกันนะครับที่รายการ carabao30 ปี The Journey Phenomenon นะครับ ด้านหลังผมนี่นะฮะก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตคาราบาวนะฮะก่อนที่จะเล่นจริงในวันนี้เวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับซึ่งคอนเสิร์ตก็จะเล่นจริงประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะฮะก็สำหรับวงคาราบาวนะครับเป็นวงหนึ่งนะฮะที่ผมเองก็สงสัยมาโดยตลอดนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวัยรุ่นยุคใหม่ก็คงสงสัยว่าทำไมถึงเป็นวงที่มีคนติดตามมาโดยตลอดมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับโดยที่ผมจะตามไปคุยกับแฟนคลับนะฮะว่าทำไมถึงชอบคาราบาวกันถึงขนาดนี้นะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มครับสำหรับวันนี้นะฮะกับตอนที่มีชื่อว่า carabao พันธุ์แท้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชยุทธลิมลาวันครับ เป็น webmaster คาราบาว ดอท เน็ต ครับ ด้วยความเป็นตัวตน เพราะว่าตอนก่อนเขาออกออกทีวีออกอะไรแล้วดูวงเออแปลกดี สมัยก่อนเราจะฟังที่บ้านจะฟังพวกเพลงจีนเพลงอะไรที่เขามาแปลงอะไรกัน แล้วพออยู่อยู่ดีๆ วงนี้ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ด้วยบุคลิกท่าทางหรือว่าความความความเป็นตัวของเขาเองแล้วก็ด้วยของเนื้อเพลงอะไรเงี้ยมันแปลกดีจังหวะมันเออเข้าท่าดีก็เริ่มฟังตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ จริงๆก็ย้อนไปก็ตั้งแต่ถ้าเทียบชั้นประถมนะประมาณป สาม ช่วงนั้นวณิพก ชุดวณิพกของคาราบาวออกมาแต่ช่วงชุดแรกชุดที่สองนี่เรายังยังไม่ทันแต่ช่วงวณิพกเป็นช่วงที่คาราบาวชุดนั้นดังด้วยเพลงวณิพกเราก็เริ่มฟังที่บ้านซื้อมาฟังซื้อเทปนะแล้วก็เริ่มฟังตั้งแต่ชุดนั้นเป็นต้นมาครับ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แต่ความรักยังเคยมีมั่นคง จะล้างไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกจากไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา เพราะเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา ยังเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว ส่วนเธอจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา
เพราะสมัยก่อนจะมีรายการโลกดนตรีที่เป็นลักษณะในสตูดิโออยู่นะครับคาราบาวก็ไปเล่นเล่น lip sync เล่นอะไรเงี้ยเราก็ดูตรงนั้นดูเพราะตอนนั้นคาราบาวออกบ่อยเหมือนกัน ก็เลยแล้วเพลงเออเนื้อหาดีแต่ก่อนเราอาจจะไม่ได้รู้อะไรมากแต่รู้สึกว่าเออจังหวะด้วยจังหวะด้วยท่วงทำนองอะไรเงี้ยเออมันน่าสนใจแล้วด้วยบุคลิกของเขาเองด้วยชอบครับ
carabao dot net นี่ก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไง
ถ้าพูดถึง carabao dot net มันก็เป็นความความความตั้งใจตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่ว่าตั้งใจต้องมี carabao dot net เพราะตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมันยังไม่มีแต่ตอนนั้นตั้งใจว่าโอเคก็คือ คิดคิดไว้อย่างเดียวเท่านั้นว่าถึง เราเราโตมากับคาราบาวฟังเพลงคาราบาวมาถึงจุดหนึ่งตอนสมัยเรียนมัธยมและมาระดับปริญญาตรีแล้วความฝันในเด็กๆว่า ต่อไปจะทำอะไรก็ได้กับคาราบาวทั้งหนึ่งอย่างร่วมทำงานกับคาราบาวซึ่งเป็นความฝันที่ มันเพ้อเจ้อมากมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่เราก็เออฝันแต่ว่าโอเควันหนึ่งที่เราเรียนจบ ทางด้านสายไอทีมาแล้วยุคนั้นปีสองห้าสามแปดอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามาประเทศไทยใหม่ๆเราจบทางด้านสายนี้เราก็ เนี่ยแหละจุดเนี่ยแหละที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเรากับคาราบาวให้ทำงานร่วมกันได้ครับก็คือเป็นจุดแรกที่เราเราเราจะเกิดตัว carabao dot net ขึ้นแต่เวลาเข้าไปคุยกับทางนู้นเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าเว็บไซต์มันคืออะไรมันทำไมมันต้องมีในในวันนั้นนะครับเขาก็ยังไม่รู้เรื่อง แต่เราก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มีอายุกี่ปีนะ carabao dot net เนี่ย
ปีนี้ก็ปีปีที่ปีที่เก้าปีที่สิบแล้วครับครับ
เขา มาจากที่ใด ไรคนสนใจ ไม่มีใครถาม แต่เช้าเหงื่อน้องท่วมหน้า ลมไร้กายา อ่อนล้าโรยแรง อีสานบ้านเขามันแล้งดินแตกระแหงผู้คนกระสานสานเส เขา ผู้พเนจรไม่มีมุงหมอนพักผ่อนกายา สืบเท้าเดินก้าวยำมา จุดหมายข้างหน้า มุ่งหางานทำแดนกรุง ผู้คนล้นหลามกลายเป็นคำถามที่ไหนจะมีงานทำ อุบล อุดรหนองคายกาฬสินธุ์สุรินทร์และศรีเกษสุดเขตสุดแคว้นแดนที่ราบสูงสู่กรุง
โดยโดยภาพรวมก็คือจะเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงคาราบาวมีประวัติคาราบาวมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของคาราบาวว่าสมัยก่อนก็คือ จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนจังหวัดไหนวันที่เท่าไหร่แล้วก็มีลักษณะของเรื่องของสมาชิก สมาชิก member ต่างๆนะครับว่าหลากหลายทั่วทุกจังหวัดเข้ามาสมัครสมาชิกการการเป็นสมาชิกของคาราบาว ดอท เน็ต คือจริงๆเราไม่ได้ need จำนวนคนเรา need เรื่องของของของ relation มากกว่าเพราะฉะนั้นคนที่สมัครสมาชิกเนี่ยคุณต้องมีบัตรประชาชนแปะเข้ามาให้ให้เราด้วยเราถึง verify โอเคตัวจริงตัวจริงเพราะฉะนั้นสมาชิกของเราทุกคนก็คือมันตรวจสอบได้ที่มาที่ไปแล้วทุกคนก็มามาเจอกันในนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคาราบาวเก้าปีสิบปีนี้ก็คือเขาก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้คุยเกี่ยวกับคาราบาวได้ทุกวัน
จำนวนคร่าวๆของของสมาชิกนี้มี
จริงๆถ้าถ้าถ้าหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นได้ทั่วทั่วทั่วประเทศแล้วก็มีต่างประเทศมีมีทุกระดับอย่างในประเทศเนี่ยมีทุกระดับสาขาอาชีพมีครบทั้งหมด อธิบดีก็มีนะครับที่แฟกซ์บัตรประชาชนมา พระก็มีพระสงฆ์เนี่ยก็มีจนถึงระดับ ยังไม่มีบัตรประชาชนก็มีเป็นเด็กๆแต่เขาอยากจะสมัครอะไรอย่างเงี้ยก็สูติบัตรแฟกซ์มาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็หลากหลายกันไป